กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เมื่อวานนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น 5 2 บวกลบคูณหารก็จะเป็น 2 4 0 8 บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 0 4 นะคะ 1 7 บวกลบคูณหารก็จะเป็น 1 7 นะคะ 9 3 บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 2992 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ชอบ 1 นะคะ 1 0 5 นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะลูดไปที่ 1 นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ก็จะมี 1001 นะคะ น้องสาวโซ่ลืมเขียนอันนี้ไว้นะพี่น้องนะ ลืมเขียนอันนี้ไว้ นะคะ เงินหลายพี่น้อง1001 นะคะ 1221 1331 1771 1881 1991 นะคะ แนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะมันต้องเขียนเกินมาหนึ่งคู่นะพี่น้อง มันค่อยมานะตามที่น้องสาวโซ่สังเกตดูแล้วนะคะ15ละกันนะคะ จริงนะพี่น้องนะถ้าไม่เขียนมาเพิ่มนี่รู้สึกว่ายังอยู่ที่เดิมนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น1771นะคะ1881 1221 1991นะคะอีกคู่นะคะก็จะเป็น13นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า